ฮัลโหลสวัสดีครับมาพบกับผม win gamer CH อีกรอบหนึ่งนะคะ ในภาคนี้เขามาอยู่กับ Minecraft Lucky Block Challenge นะคะ โอเคนะครับ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยววันนี้เราจะมาสู้กับ เดี๋ยวผมไปรีวิวตั้งแต่ตรงนี้กันดีกว่าครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยววันนี้ครับผมของรางวัลที่ชนะตัดได้แล้วครับ เครื่องมือไม้เต็มครบชุดเนี่ยค่ะ กับชุดไม้เกาะไม้นะ ก็เหนื่อยใจนิดหน่อยนะคะ ต่อไปครับ Lucky Block ครับ เราเพิ่มมาใหม่ครับ มันคือ Lucky Block Hardcore นะครับ <coughs> ครับ Lucky Block Hardcore นะครับ ส่วนที่เหลือก็ เหมือนเดิมเนาะ22 อัน Lucky Block Hardcore อีก 5 อันนะคะทำ Hardcore ไว้ Hardcore จนผมตายเลยอ่ะ โอเคนะครับ อันนี้ผมขอแบบเป็นตอนเช้าเนาะ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือ ดาบเนาะ ผมก็ได้อ่ะอย่าเพิ่งสินะครับ อันนี้ครับเราผมเปลี่ยนละ อันนี้ค่ะ สมมุตินะครับ เราก็จะ วันนี้นะคะ เราจะได้ขวด enchant 32 ขวด lapis 6 อัน แล้วก็หมวกเหล็ก protect 3รองเท้าเหล็ก protect 3นะคะ ต่อไปครับเพราะถ้าเราแพ้ ถ้าเราตายเกิน5รอบเนาะ อันเนี้ยมันจะไปติดกับอยู่กับทุกอุปกรณ์เลย มันจะทอนเลยครับ แบบทอนสีเลยครับ แล้วก็slowness เหมือนเดิมครับ คือได้อย่างเสียอย่างนะครับ เราให้เลือกครับว่าเราจะเอาของรางวัลอันนี้ ถ้าเราชนะนะ หรือว่าเราจะเอา sword อยู่ตรงที่อยู่ด้านนี้ หรือว่าเอา chestplate ที่อยู่ด้านนี้ chestplate ผมใช้ mod อะไร mod super hero นะคะ มี speedy อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็เกราะปกติด้วยเนาะ นี่ใช้ส่วนนี้ผมใช้ FC Master นะคะ ในของโอ้โห Fire S V อะไรอย่างนี้นะคะ โอเค แล้วก็มีของเก่าปนมาด้วยนะคะ เดี๋ยว เริ่มเลยครับ เริ่มเลย เดี๋ยว <coughs> ผมไปเอาของกันก่อน โอเค ไม่รู้จะได้ใช้ทำไมก็ไม่รู้เนี่ย เอามาทำไมก็ไม่รู้ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเปิดกล่องกันเลย กล่องแรกนะครับ ขอดาบ ขอดาบเลย ไม่ชอบเกาะครับ Villager ขอให้ดูก่อน ดูก่อน ดูก่อน villager แรกเลยได้ เฮ้ย เย็นๆหน่อยสิ นะครับ โอเค อ้าวอ้าวเย็นๆอ่ะ โอ้ ช่างเถอะ ช่าง ช่าง จบ โอ้ยฮะ เอ้ย เผลอใส่ hardcore ไปอะ เฮ้ยอย่าตายนะเนี่ยโอ้โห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  creeper charge creeper charge creeper charge เฮ้ย creeper charge creeper charge creeper charge โอ้โห มัน lag มากเฮ้ย creeper charge เฮ้ยมันติดมันติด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 เฮ้ยเฮ้ยติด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 โอ้เวรกรรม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  โอ้ ยอด creeper charge แบบถือกับเละเลยค่ะ เละเลยครับ เละเลยเละเลย พอโอ้โหนี่ครับได้หัว creeper ด้วยแม่ อลังการอย่างนี้ครับ creeper charge มีโอกาส drop หัว creeper ด้วยเนาะ โอเคใส่หัว creeper ลงไป โอเคนะครับโอเค lucky block hardcore นี่คือ hardcore ของจริงครับตายเลยรอบหนึ่งครับ แม่ โอเค เกาะก็จะพาไปไว้ระเบิดทีนึงเนี่ย โอเค เฮ้ยใส่ลงไปบอกแล้วครับโหดจริงครับ โอ้ยได้ขนแกะแต่ละสีมาทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย snowy ได้ มีแล้ว ผมรีบเปิดละรีบเปิดละ โอเคโอเค โอเคใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ พันป่ะไอฟีเฮ้ย infinity เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่นี่ไม่เฮ้ยนี่ไม่เฮ้ย เออขอบคุณนะสโนวี่ตายเลย โอเคไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร เราอ่ะเปิด hardcore ละ ตายอีกแน่เลยมีดวงหน่อยเถอะสาธุ สาธุโอ้โห อีกแล้วอีกแล้ว โอเค ผมขอเคลียร์แก๊สก่อนครับเคลียร์แก๊สก่อนครับ โอเคขอเคลียร์แก๊สก่อนนะครับ ตัดคลิปก่อนตัดคลิป โอเคนะคะ hardcore นี่คือ hardcore เกือบตายครับแม่ โอเค <coughs> โอ้ย เครียดเครียด เครียดโอเค เอออ่ะ ได้อยู่ได้อยู่ก็ได้ไฟให้เพกไฟให้เพก เขาได้อยู่แทนที่ด่าก่อนแต่ก็แย่อยู่ดีค่ะนี่เราจะสู้กับม็อบแบบขั้นยอดเลยนะเฮ้ย sugar อีกแล้ว ยิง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 ไอ้พวกโอ้ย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  โอ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บตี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  เฮ้ยตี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 สิเออโอเค โอ้ย ยิงเลยฮึจุบ ฮึจุบ ยิง โอเค แถมดีนะเป็น infinity เออ โอเคเป็น infinity ก็ถือว่าโชคดีนะคะ ฮะ infinity ป่ะ ไม่ฮะเออน่าจะ infinity แหละ ช่างเถอะครับโอเค โอ้วันนี้น่าจะจบเร็วนะเนี่ย ไม่ได้เลยอีก อุ้ยเฮ้ยโชคดีโชคดีเดี๋ยวทิ้งออกก่อนนะ วันนี้เราโชคดีนะครับ โอเควันนี้เราโชคดีนี่เราโชคโอ้มีเหล็กมีเหล็ก มีเหล็กอะ เฮ้ยมีเหล็กโอเคได้ละ โอเคทิ้งไว้ตรงนี้แหละโอเคคราวนี้เรามีเพชรมีเหล็กมีทุกอย่างครบๆเดี๋ยวเราค้ากันก่อน เราคราฟ กางเกงเพชรนะครับเอ้ยทำไมคราฟดาบเพชรอะ มีไม้ไหมไม่มีไม่เป็นไร โอเคนะคะ เดี๋ยวผม ใส่กางเกงเพชรกันก่อน ต่อไปเดี๋ยวเราเอา รองเท้าเหล็ก กันเลยนะคะ ผมไม่ถนัดเลยเนี่ย โอเค โอเคครับรองเท้าเหล็ก แล้วก็ เกาะเหล็กพอไหม พอครับพออยู่ โอเค เกาะเหล็กพอ ทิ้ง โอเค แล้วก็หมวกพอไหมหมวกหมดแล้ว หมวก creeper มันยังแย่กว่านะครับ อ่ะใส่หมวกทองไปอ่ะ ให้กำไรเลยเนี่ย แม่หมวกทอง หมวกทองมันไม่ค่อยดีนะครับ แต่ก็ดีกว่าหมวก creeper ก็แล้วกันโอเค ละอ่ะเราเก็บมาเก็บของ creeper มา โอเคเป็นเครื่องรางครับเป็นเครื่องราง โอเค รีบเปิดกันดีกว่าครับ โอ้โห ไม่อ่ะยุ่งไหมไม่ยุ่งครับไม่ยุ่ง ผมอยากให้มันไกลไกลไกลไปครับ ไกลไกลตาผมครับโอเค อันนี้ hardcore นี่คือแบบ super hard อะ อีกแล้วเหรอไม่ยุ่งละจบไม่ยุ่งละ เยอะไม่ยุ่งนะ โอเคเราเก็บมาก่อน ยังไม่พออีกอะ ดูดิช่องว่างดิ โอเคเราทิ้งของที่เราไม่ใช้ออก เป็นแร่ครับเอาบล็อกมาบล็อกน่าจะดีกว่าแร่โอเคแล้วเปิด hardcore กล่องหนึ่ง ขอให้โชคดีแล้วกันนะ โอ้โหโชคดีอะไรเนี่ย โอ้อีกแล้ว ตกอีกแล้ว ตีตรงกลางตีตรงกลางตีตรงกลาง มันติดไฟมันติดไฟ มันติดไฟเดี๋ยวมันก็ตายเอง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 โอเครอดอยู่รอดอยู่ เมื่อกี้ตายไปกี่ครั้งแล้วนะ ผมจำไม่ได้อ่ะ สองนะเหมือนจะสอง เหมือนสองครับใช่ไหม มันมีครั้งแรกคือตรงนั้นอ่ะเนี่ย lucky block hardcore เต็มเลย โอเค วันนี้เปิดไม่ยั้งครับเปิดไม่ยั้ง เดี๋ยวเราเปิดอันแรกกันก่อน คือมันก็ hardcore โอ้ยแฟดเป็นแฟดแฟด บีดดิฟิตี้ด้วย หูธนูยังไม่ยั้งมีลูกธนูมาด้วยโอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเร็วมาก อ๋อลืมไปครับขุดนี้แล้วมันก็ยังมีของ drop อยู่ โอเคครับเดี๋ยวผม ไม่โยนไม่เอาละผมถือว่าครบแล้วนะไม่ยอมละไม่เอาละ พอ lucky block ปกติแล้วครับพอ โอ้ไม่เอา ผมไม่เอาไม่เอาสิไม่ได้สร้างไม่ได้จะไปสร้างวงจรที่ไหน เอ้ยผมไม่ได้จะไปสร้างวงจรที่ไหน แป๊บนึงนะคะ ขอเคลียร์ก่อนค่ะ โอเคครับเคลียร์เสร็จแล้วเมื่อกี้ค้างนะคะโอเค ต่อตามไปเลย มันเร็วมาก เอ้ยเร็ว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  โอ้ยแม่มดแม่มดแม่มดชิง โอ้โหมันปายามันปายาแม่มดปายาแม่มดปายาโอ้โหมันเร็วมากมันเร็วมากผมก็โอ้โหคือมันเร็วเกินไปจนผมตีไม่ทันเลยเนี่ยโอ้มันเร็วมากเร็วมากเร็วมากโอ้โห อึดจะอึด อึดจะอึดอึดเออโอ้ย โอ้ยตายแน่เลย แม่มดมันสุดยอดอะ พอไปยุ่งกับแม่มด ไม่ยุ่งไม่ยุ่ง เดี๋ยวผมใส่ solution ก่อนครับ ยา ผมลืมใส่ solution โอเค มันรอสักพักนึงก่อนครับ แล้วเปิด lucky block แถวๆนี้รอก่อน โอเค น่าจะดีอยู่ผมเคลียร์ inventory ด้วย นะครับ inventory รกมาก โอเค โอ้โห guardian เอ้ย ดีนะผมมี The Flash เนี่ย อันนี้ผมตายแล้ว The Flash เนี่ย ไม่มี The Flash ช่วยนะครับ โอเค ไม่ได้อะไร รองเท้าเหล็กเขาอยู่ชั่ว enchant ทอนทอน ได้อยู่ได้อยู่ โอเค ดาบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวเราก็นะ ผมลืมไปเลยว่าเรา โอ๊ย เวรกรรมเวรกรรมเราจัดการ witch กันก่อนครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ย ตกใจหมดเลย ตายซะ โอ้ย เมื่อไหร่ลิ้นจะหมดเนี่ย โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะ ผมว่าคราวนี้ดาบไม่ค่อยดีแต่เกาะได้อยู่แล้ว หรือว่าเอาไงดี เกาะได้แล้ว แต่ดาบไม่ค่อยดี เอาไงดีเอาไงดี เราดาบดีกว่าครับ โอเค ผมจะเอาดาบนะคะ ได้อะไร ได้อะไร เมื่อกี้มันโยนหรือยัง โยนแล้ว ได้ ได้ knockback V น่าจะได้อยู่ครับ เดี๋ยวแบบเป็นตอนเช้าก่อน โอเค รีบสู้รีบสู้จะหมดเวลาแล้ว โอเค ครับ โอเคนะครับ ผมก็ได้เสกขึ้นมาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ไปไกลๆ มา โอเคนะครับ ผมมีลูก combo ละ combo ละอึดชึบฮึชึบดูแฟตดูแฟต ตีไม่โดนหรอก ตีไม่ โอ้ยโอ้ยตีโดนแล้ว ตีโดนแล้ว แรงมากด้วย เอาไปกินซะ เอาไปกินซะ ไปไกลๆไปไกลๆฮึด อึดเจอ โอ้ตายเลย ตาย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  มันจะตายอยู่แล้วเนี่ย มันจะตายอยู่แล้วเนี่ย โอเคนะครับ ก็ถือว่าตาที่แพ้ไป ตาหน้าก็ต้องมี ความโชคร้ายมานะครับสวัสดีครับ ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย